ค่ะกลับมาต่อนะคะ ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ทรงซื้อตั๋วลอตเตอรี่มาทรงทิ้งทานเป็นเงินตราห้าชั่ง เป็นตั๋วร้อยใบ ทรงโปรยพระราชทานแก่ราษฎรเพื่อจะมิให้คนจนต้องลงเงินของตนซื้อตั๋วนั้นเลย เพราะมีพระราชประสงค์จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ซึ่งมิได้ปลงเงินในการลอตเตอรี่เพื่อจะเป็นลาภแก่คนเหล่านั้นบ้าง ครั้นเวลาบ่ายสี่โมงเศษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงเสด็จออกโปรยทาน ครั้นโปรยทานแล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสั่งให้เรียกช้างน้ำมันมาที่ท้องสนามชัย ครั้นช้างมาถึงแล้วคนผัดก็ถือพัด สวมมงคลแดง นุ่งกางเกงริ้ว เดินเข้าไปใกล้หน้าช้างประมาณสองวา สามวา สี่วา ก็เอาพัดตบกับมือ พัดพานแล้วร้องว่า พัดพ่อพัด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  แล้ววิ่งหนีไปช้างวิ่งไล่ตามไป จากข่าวทรงโปรยทานด้วยลอตเตอรี่นี้เมื่ออ่านดรุโณวาทต่อไปในหน้า สามร้อยเจ็ดถึงสามร้อยเก้า ก็พบว่าเมื่องานเฉลิมพระชนมพรรษาเดือนสิบ หรือเดือนกันยาปีเดียวกันนั้น เพิ่งมีการขายลอตเตอรี่กันเป็นครั้งแรกในประเทศไทย น่าเสียดายที่ขณะนี้เรายังหาลอตเตอรี่รุ่น สองสี่หนึ่งเจ็ด ไม่ได้ ถ้าใครเก็บไว้ก็ขอให้ทราบเถิดว่านั่นเป็นลอตเตอรี่ที่มีคุณค่าที่สุดของประเทศไทย อ๋อ เพราะเป็นลอตเตอรี่พระราชทานจากรัชกาลที่ห้านี่เองค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้รายการ Vintage Hit Song ได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ